ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้เรามาประกอบห้องคลัตช์กันดีกว่านะครับในเคสนี้ที่ผมทำการผ่าเครื่องเวฟ110 i ผมไม่ได้ถอดชุดคลัตช์นะแต่นะครับการประกอบชุดคลัตช์เนี่ยห้องคลัตช์เนี่ยมันจะมีอีกหลายจุดหลายตำแหน่งที่เราควรจะรู้นะครับทุกท่านนะสิ่งที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างนะครับเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านบ่นเข้ามานะครับว่าประกอบแล้วเข้าเกียร์ไม่สุดเล่นคลัตช์ไม่ได้บางท่านก็อาจจะบอกว่าประกอบไปแล้วคลัตช์ยันนะครับประกอบไปแล้วคลัตช์ต่ำนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับภายในห้องคลัตช์นะอ้าวนะครับ เมื่อเราพูดถึงนะครับการประกอบเนี่ยนะครับมันจะมีลูกปืนอยู่1เม็ดว่าไม่ใช่1เม็ด1ตลับเนี่ยนะครับเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตามองไม่ก็เห็นเนี่ยนะครับ6200หรือเปล่านะครับลูกปืนตรงนี้นะครับเวลาที่เราประกอบลงไปเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าบ่าของลูกปืนนะครับมันสะอาดหรือเปล่านะครับถ้าบ่าไม่สะอาดลูกปืนลงไม่สนิทนะครับมันจะเป็นปัญหาตามหลังมานะครับก็คือถ้ามันลงไม่สนิททีนี้พอเราประกอบเข้าไป เกิดเป็นปัญหานะครับคลัตช์สูงบ้างคลัตช์ต่ำบ้างนะครับ ถ้าหากว่ามันลงไปไม่สุดมันลงเอียงแบบนี้นะครับลงเอียงเนี่ยนะครับมันลงไม่สุดแบบนี้ เวลาที่เราตั้งคลัตช์นะครับเวลาที่เราประกอบเข้าไปเราก็จะบอกว่าคลัตช์ยันพอคลัตช์ยันปั๊บนะครับ เราก็ไปถอยคลัตช์ออกมาเราก็ตั้งคลัตช์ใหม่พอเราใช้งานไปไอ้ตัวนี้ดันลงไปที่ล็อกของมันนะครับมันก็เลยกลายเป็นคลัตช์ต่ำนะครับทุกท่านนะวิแลคลัตช์สูงคลัตช์ต่ำมันมีผลเกี่ยวกับตัวลูกปืนตรงนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะอันนี้นะครับเวลาเราประกอบเราก็ทำการเคาะๆลงไปสักนิดนึงนะครับทุกท่านเคาะๆลงไปเคาะขอบนอกเนี่ยลงไปนะครับเนี่ย เคาะลงไปให้สนิทเลยนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในเมื่อเราประกอบลูกปืนกลับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการหยอดน้ำมันตามปกตินี่แหละนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ mark กันบ้างนะครับ mark ที่ทุกท่านจะได้เห็นดังต่อไปนี้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆทำการประกอบผิดนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆทำการประกอบผิดนะครับมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์แล้วนะครับถอนเกียร์ไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้เข้าเกียร์ไม่สุดหรือว่าอาจจะเข้าสุดแต่ว่าถอนเกียร์ไม่ได้นะครับทุกท่านนะเล่นคลัตช์ได้ไม่สุด สุดเท้านะครับสาเหตุมันก็เกิดมาจากณตรงจุดจุดหนึ่งนะครับตรงจุดจุดนี้ นะครับที่แกนเกียร์นะครับที่แกนเกียร์มันจะมี mark ขีดอยู่เห็นไหม นะครับที่แกนเกียร์มันจะมี mark ขีดอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับมีขีดอยู่ขีดหนึ่งนะครับดังนั้นเวลาที่เราประกอบเนี่ยนะครับ mark จะต้องตรงนะครับแล้ว mark จะตรงกับตัวไหนล่ะ แล้ว mark จะตรงกับตัวไหนให้เพื่อนๆนะดูดีๆตรงนี้นะครับมันจะมีจุดอยู่เห็นไหม จุดกลมๆตรงนี้ก็คือตำแหน่งของ mark นะครับเวลาที่เราประกอบเข้าไปนะครับตรงนี้มันจะต้องตรงกันนะครับตรงนี้สวมลงไปก่อนเนี่ยนะครับสวมตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็เราก็นะครับนี่นะครับมันก็จะสวมกัน นะครับนะครับวันนี้หา mark ก่อนเลยหา mark ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับพอได้ mark แล้วเราก็เขี่ยตรงนี้มาให้มันตรงกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วเราค่อยดันลงไปนะครับนี่ดันลงไปตรงนี้มันก็จะล็อกกันนะครับ ตรงนี้ mark จะต้องตรงอย่างนี้นะครับทุกท่าน mark จะต้องตรงแบบนี้นะครับถ้า mark ไม่ตรงถ้าตั้ง mark ไม่ตรงนะครับเข้าเกียร์ปั๊บนะครับเนี่ยมันจะมาชนตรงนี้นะครับพอมันมาชนชามคลัตช์มันก็จะเข้าเกียร์ได้ไม่สุดนั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้ฝากเพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับถ้าตั้งมาผิดนะครับเดี๋ยวมันก็ไปฝั่งนี้มันก็สุดก่อนอีกเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับทุกท่านมันจะมีปัญหาตามหลังมานะครับดังนั้นเรื่องของ mark เป็นเรื่องของ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยในตระกูลรุ่นเก่ากว่าเวฟ110 i ก็จะมี mark ของแกนสตาร์ทกับเฟืองตัวนี้ด้วยนะครับก็จะมีเรื่องของ mark ด้วยตัวนี้ก็มีนะแต่ว่าเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเราไม่ได้ไปถอดไงเราจะเห็นตำแหน่งฟันเฟืองที่ใหญ่เห็นไหมถ้ารุ่นนี้นะครับมันจะมีฟันเฟืองที่ใหญ่ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่ง mark เหมือนกันนะครับตรงนี้เราไม่ได้ไปยุ่งกับมันก็ไม่เป็นไรนะ ทีนี้เรามาดูอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือประกอบเข้าไปแล้วตั้งคลัตช์ไม่ได้นะครับ บางคันตั้งคลัตช์ไม่ได้บางคันคลัตช์สูงบางคันคลัตช์ต่ำก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเคลื่อนนะไอ้น็อตตรงนี้นะครับมันเคลื่อนได้นะครับมันเคลื่อนได้มันหมุนหนีได้ถ้าหากว่าเราล็อกตรงนี้ไม่แน่นนะครับเราล็อกตรงนี้ไม่แน่นนะครับทุกท่านนะมันก็จะเคลื่อนหมุนหนีศูนย์นั่นเองนะครับ รถบางคันนะครับรถบางรุ่นนะครับ ทุกอย่างปกติตั้งคลัตช์ปกติแต่ไม่สามารถเล่นคลัตช์ได้ก็เพราะว่าเขี้ยวล็อกพวกนี้นะครับมันอาจจะหักไปนะครับทุกท่านดังนั้นให้ทำการตรวจเช็คด้วยว่าไอ้ตรงนี้มันล็อกแน่นไหมนะครับเราขยับดูมันล็อกแน่นหรือเปล่านะครับขาล็อกมันหักไหมเดือยล็อกมันหักไหมอันนี้ไปพิจารณาดูนะตรงนี้มันหมุนได้เป็นปกตินะไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เม็ดลูกปืนนะครับทุกท่านนะทีนี้เราก็มาเรื่องของการประกอบไส้กรองน้ำมันเครื่องบ้างนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับให้เราดูดีๆนะเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับมันจะมีด้านหนาด้านบางนะครับทุกท่านนี่แล้วก็มันก็จะมีด้านปีกนี่เห็นไหมมันจะมีปีกตรงนี้นะครับเขาประกอบมาผิดนะเนี่ยนะครับปีกมันก็เลยล้มนะครับเขาประกอบมาผิดปีกมันก็เลยล้มนะครับนี่นะครับดังนั้นเราก็คลี่ปีกมันขึ้นเลยนะครับดันปีกมันขึ้นนะครับก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับทุกท่าน ดันปีกมันขึ้นเลยนะครับ ปีกนี้จะต้องอยู่ทางด้านบนเท่านั้นนะครับเวลาที่เราประกอบเข้าไปตรงนี้ปีกจะอยู่ด้านบนนะครับเวลาเราเอาเข้านะครับเราจะเอาด้านนี้เข้านะครับทุกท่านนี่นะครับปีกอยู่ด้านบนนะครับนี่เราจะใส่แบบนี้นะครับ ปีกมันจะต้องอยู่ด้านบนปีกมันจะต้องไปปิดผนังด้านบนเพื่อไม่ให้มันรั่วขึ้นด้านบนนั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้เดี๋ยวผมคงต้องดึงออกมาทำการคลี่ปีกมันใหม่นะครับทุกท่านนะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้นะครับภายในห้องนี้นั่นก็คือเรื่องของกรองโรตารี่ บางท่านอาจจะไม่รู้จักว่ากรองโรตารี่มันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นกรองโรตารี่นะครับเขาเรียกว่ากรองโรตารี่น้ำมันเครื่องนะครับจะมาเข้าตรงปลายตรงนี้แล้วก็มาออกรูด้านข้างนะครับมันจะมีรูด้านข้างอยู่เห็นไหมเนี่ย นะครับเวลาที่เพลาข้อเหวี่ยงหมุนนะครับเวลาที่เพลาข้อเหวี่ยงหมุนเนี่ยนะครับ เศษตะกอนที่มันหนักนะครับเศษตะกอนที่มันหนักมันจะถูกสลัดมาติดด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะเหลือเฉพาะน้ำมันนะครับน้ำมันมันจะเข้าไปตามรูพวกนี้มันจะมีรูอยู่เห็นไหมนะรูน้ำมันนะพวกนี้นะครับมันจะมีรูต่างๆให้น้ำมันวิ่งเข้าไปที่เพลาข้อเหวี่ยงอยู่นะครับทุกท่านดังนั้นกรองตัวนี้นะครับเราต้องทำความสะอาดด้วยเวลาที่เราถอดออกมานะตรงนี้มันจะมีประเก็นอยู่นะครับมันจะมีประเก็นนะครับทุกท่าน ก็อย่าลืมใส่ประเก็นแล้วก็ประกบลงไปนะครับมันมีประเก็นแล้วก็มีน็อต3ตัวนะครับมีน็อต3ตัวตรงนี้ฝากเพื่อนๆพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับดังนั้นนะครับ ในตรงจุดนี้นะครับถ้ากรองมันตันเมื่อไหร่น้ำมันเครื่องมันจะไม่เข้าไปหล่อเลี้ยงเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องนะครับเข้าวิ่งเข้ามาปลายนะครับวิ่งลงมาตามแกนเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็มาออกโคลนก้านนะครับมาออกตรงโคลนก้านนะครับ ก้านจะเป็นตัวสลัดขึ้นมาหากระบอกสูบลูกสูบแหวนนะครับทุกท่านดังนั้นเรานะครับต้องทำการตรวจเช็คด้วยอันนี้ผมเอาลมเป่าแล้วนะครับ ลมมันมาออกโคนก้านอยู่นะครับก็แสดงว่ารูไม่อุดตันนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ FC ไม่มากก็น้อยนะครับทุกท่านในขั้นตอนของการประกอบ แข้งคลัตช์แต่นะครับในเรื่องของการใช้ประเก็นเหลวนะครับก็ในคลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วนะครับในคลิปนี้บอกอีกก็แล้วกัน ประเก็นดำกาวดำใช้กับฝาสูบจะดีที่สุดกาวแดงเอาไปใช้กับหม้อน้ำระบบน้ำนะครับส่วนกาวบอลกาวขาวนะครับให้เลือกเบอร์ใช้นะครับกาวบอลกาวขาวให้ใช้เบอร์1102 1105B 1215 ทาด้านใดด้านหนึ่งนะครับทาด้านใดด้านหนึ่งนะครับถ้าเป็นแข้งไม่มีประเก็นทาด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้ 2-3 นาทีแล้วค่อยทำการประกบแข้งนะครับให้กาวมันเซ็ตตัวก่อนเด้อพี่น้องนะครับเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเจ้านาย